สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zombie War ดูซอมบี้ของเรา นี่คือซอมบี้ทั้งหมดในเกมนะครับคุณผู้ชม ผมจะเอาตัวละครที่ใส่เกราะสะท้อนไปสู้ นั่นก็คือตัวนี้ที่เราเพิ่งรีวิวไปในคลิปที่แล้ว เจ้าตัวล่มผักสีแดง เพราะว่าเกิดมาจากแตงโม มันสามารถสะท้อนกระสุนของคู่ต่อสู้กลับไปได้ด้วยแหละ แล้ววันนี้ผมจะเล่นเจ้าตัวนี้นะครับผม ไปเลย กดเลย ไม่สน เอาทานตะวัน เอานี้ไป เอาใบบัวด้วย เอา เอาแค่พืชเฟสแรกไปก่อน เอ้ยอย่า ชื่อใหม่ว่ะ พืชเฟสแรก น้องก๊อปปี้มาเร็ว อุ๊ย อ่า มาดิจ้า มาดิจ้าพ่อ บังเอิญพบทานตะวัน ปลูกใบบัว ปลูกใบบัว สองแถวนะ สองแถว ผมจะสู้กับซอมบี้ได้หรือเปล่า น่าจะสู้ได้แหละเนาะ เพราะว่า เออ สู้ได้แหละ เราต้องเชื่อใจตัวเองสิ จะมาลังลงลังเลอะไรโถ่เอ้ย ชึบ ชึบ ก๊อปปี้ให้หน่อย ขอบคุณมากเจ้าตัวก๊อปปี้ เก่งมากๆเลย นี่ ใบบัว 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 มาจ้า มาจ้า ใบบัวแล้ว ใบบัวอีก ทานตะวัน น้องทานตะวัน ก๊อปปี้ อุ๊ย ซอมบี้มาข้างล่าง ซอมบี้ใจเย็นสิจ๊ะ อ่ะ ฉันให้แกกินอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เป็นไงเราใจดีนะเนี่ย เราใจดีกับซอมบี้ เราให้ซอมบี้กินอันนี้ไป <laughs> พูดไปเรื่อย ซอมบี้อยากกินก็ให้ซอมบี้กิน เออ เขาอดอดอยากอยากเหมือนเราอะเนาะ คนเราอะ นี่ ใบบัวมา ตึ๊ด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  โอเค ทานตะวันครบแล้ว อุ๊ย ซอมบี้โผล่ล่าง ซอมบี้โผล่ล่างนะ ใจเย็นๆสิครับ เดี๋ยวก็ให้กินนั่นแหละ แต่ก็ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมล่ะ เออ นี่ นี่ เออ เรียกว่า โคตรมหาเลน โอเค ต่อไปเราก็จะทำการเก็บน้องทานตะวันเนาะ แล้วก็เอาพวก เอาพวกตัวยิงไปช่วย อือฮึ กับ เรา เราต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราจะเอาตัวยิงอะไรไปดี เราจะใช้อันนั้นไหม เจ้าตัว วอลนัทอะ ออกซิเดียน เอาดีกว่า เอาด้วยก็ได้ เอ๊ะ ไม่อยาก ไม่อยากใช้ออกซิเดียน ใช้นี่ก็ได้ รู้สึกว่าอยากใช้พืชตัวอื่นบ้างอะเนาะ มา ร่มไม้มาเลย ถึงตาท่านแล้วล่ะ ถึงตาที่ท่านต้องออกโรง แต่ว่าผมลืมปลูกอันนี้ดิ แหม เฮ้ย อะไร เหมือนซอมบี้จะกินอะไรเสร็จเมื่อกี้ อุ้ย เจ้าตัวขุด ตัวขุดนี้ เชอรี่บอมบอม แหม ตัวขุด เนียนเลยนะ เนียนเลยนะเราอะ ก๊อปปี้ ฟริง มา ก็ได้เวลาของลมผัก เออ ไม่ใช่สิ เอาตังค์ให้ เอากระเทียมใส่ อันนี้รวม นี่ แตงโมอยู่ไหน แตงโม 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 เรียบร้อยครับ เอาผักแดงมาแล้ว ลมหมายแดง ตอนนี้ทานตะวันของเรากำลังผลิตอย่างรวดเร็ว โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรของผมเนี่ย มือพี่ลั่นไปเอง <laughs> เฮ้ย คนมันมือลั่นนะเนาะ นี่เอาไว้แถวนี้เลยแล้วกัน ฝากก๊อปปี้หน่อยสิเจ้าถั่ว ขอบคุณมากเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้า เออ สโลลี่ โดดมาเลย คิดว่าโดดข้ามก็โดดมาเลยจ้า สาวน้อย เอ้ย ไม่ใช่สิ ไอ้ลุงแก่ สาวน้อยอะไรล่ะ ปึ๊บ อัพ อัพสเกต ตัวก๊อปปี้ มาเร็วเจ้าก๊อปปี้ ชิง ดีดดึง ดีดดึง ตอนนี้พืชของเรากำลัง ก๊อปปี้ต่อ เฮ้ย เผลอไปกดสโลว์ทุกครั้งเลยไหม มือพี่ลั่นไปเอง เราก็รวมเร็ว เราก็รวมพืชเร็วอยู่นะ ว่าไปได้ อันนี้คือพืชสีแดงเกือบทุกตัวเลยป่ะเนี่ย เออเนาะ เอาไว้กัน กันพวกซอมบี้เขากระโดดมา นี่แหละ เซตของเรา โอ้โห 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 ปุ๋ย กด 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 ใบบัวหน่อยจ้ะ ขอบคุณมากเจ้าใบบัว นี่ นี่มันผลิตทรัพยากรของมนุษย์อย่างยิ่งยวด กระถางนะ น้องกระถางอยู่ไหน กระถางชื่ออะไร กระถางมันเป็นพืชหรือเปล่า ฮะ ผมจะเพิ่มประสิทธิภาพของเจ้าลมผัก ให้อัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่ง มาเลยลมผักน้อย เอาลมกระถางตั้งบนใบบัวไม่ได้นี่เนาะ ลืม <laughs> ครบเครื่อง ดูดิ ทานตะวันของเราเพิ่มแบบ เฮ้ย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  บังอาจมาก แสดงว่าเราจะต้องเอาแถวหลังมาอีกเนาะ ใช่ แต่ก่อนเอาแถวหลังอะ มหาเทพมาก่อน เอาตัวนี้มาก่อนเลย พีชูเตอร์ ช่วยหน่อยลูก ฮึบ ฮึบ โอเค พีชูเตอร์มาเร็ว เออ นั่นแหละ พีชูเตอร์กลายร่าง ก๊อปปี้ ชึม มาเลยจ้า ไม่กลัวนะ บอกเลยแค่นี้แหละ ไม่กลัวนะจ๊ะ มา ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะ โอ้โห ทานตะวันเราเสียหาย แต่ไม่เป็นไร ทานตะวันเรามีเยอะแล้ว อุ้ย ทานตะวันเป็นแสนเลยเหรอ ขุดทิ้งได้แหละ ขุดทิ้งได้แล้วแหละ ขอบคุณมากเจ้าทานตะวัน เอาอันนี้มาโผล่ข้างหลังดีกว่า โอ้โห บ้าบอที่สุด ทานตะวันเป็นแสน อะไรกันครับเนี่ย ชิม ตุ่ม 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 มาดิ ชึบ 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 เฮ้ย ใส่กล่องของขวัญไปตั้งเยอะ ทำไมไม่อัปเกรดเลยล่ะ โอเค ก๊อปตัวนี้ แถวหลังจะเป็นแถวของ พีชูเตอร์ ระดับก๊อต เอานี่ก่อนเลย นี่ ย้ายย้าย โยกย้าย เออ ขอบคุณมาก ทันตะวัน อุ้ย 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 อ่า ไมเคิลแจ็คสันเดินเด้ง อุ้ย ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มาแล้วไงจ๊ะ ตัวใหญ่จะทำอะไรหรือ ตัวใหญ่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเราต้องเอาพีชูเตอร์น้ำแข็งมาด้วยเนาะ เออ นั่นน่ะสิ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน พีชูเตอร์น้ำแข็ง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ น้ำแข็ง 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ทำไมตัวนั้นสามารถข้ามนั้นเรามาได้อะ อ๋อ ไอ้รถไถ มันไถพืชเราเนี่ย เหลี่ยมนะครับ รถไถนะ นั่น ถ้างั้นผมก็ขอเอาทางน้ำไว้ก่อนแล้วกัน มา เสียเลย เสียเลย เอ้ย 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 หลังเข้า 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 เราจะยิงไอ้ตัวข้างหลังนี้ยังไงเดี๋ยววะ หรือว่าเราต้องอันนี้มาข้างหลังเหรอ หลังเข้า หลังเข้า หลังเข้าครับ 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 เราเอาตัวร่มไม้ไปข้างหลังอีกไหม ไม่ต้องหรอก ต้องก็ได้วะ ปุ๊บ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  ร่มไม้มาจ้า ร่มไม้ ร่มไม้หนูอยู่ไหนลูก ตัวร่มไม้อยู่ไหน ตัวอยู่นี่ ตึ๊บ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  วานัทขอบใจมากแต่ไม่ต้องแล้วแหละ ฟักทอง ปึ๊บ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  อ่าฮะ โอเค อุ๊ยโดนเด้งกลับ ล่างโดนล่างโดน ช่วยหน่อยเร็วข้างล่าง ตุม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  ตอก บังอาจ จะมาหลอยหลังเราสิ แหม ดีนะเราเห็นทันน่ะ ไม่งั้นโดนต่อยไปแล้ว อืม เรียบร้อย ทานตะวันแบบหนาแน่นสุดๆขอบใจมากเจ้าทานตะวัน อุ้ยเรือแถวนี้เรือแถวนี้โยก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  เรียบร้อย ครบทุกเลน นี่มาเลย ผมบอกเลยตอนนี้ทีมเรา full comp full comp ครับ full comp ครับ เด้งดึงเด้งดึงโอ้โหผมอะไรไม่ชอบไอ้ตัวนี้จริงๆอ่ะมาดิ มาเลยนี่ ยิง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 ฮ่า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 เจอร่มไม้หน่อยเป็นไงล่ะ เจอร่มไม้เข้าไป สายหลังแบบเงียบ อากาศ แตงโม เฮ้ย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  ใบบัวใบบัวด้วย ทำอย่างนี้ได้ยังไง ชึบอ่ะ ครบเซตคอมโบคอมจอย แล้วก็จะเอาฟักทองโอเคฟักทองแล้วก็เป็นน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งใช่ปะ น้ำแข็งแล้วก็พีชูเตอร์ แล้วก็โคตรามหากล่อง ลุยเลยกล่องเพื่อน อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ มาทีจ้า โอเค โอเค let's go นี่ เกือบสมบูรณ์แล้วน่าจะสมบูรณ์แล้วแหละไม่น่าจะมีอะไรสู้เราได้แล้วแหละ ตุ่ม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  มาดิเออนั่นแหละ ซอมบี้ตัวนี้ยิงมาโดนสะท้อนกลับอ๋อไม่ไม่ไม่โดนยังไม่ได้ยิงเลยก็ตุยซะแล้วแหม ชีวิตคนเรา ตุบตับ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 เฮ้ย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  ตัวนี้อีกแล้ว ตัวนี้สามารถจัดการใบบัวของเราได้เหรอ บังอาจมากนะ แต่ไม่เป็นไรเราสร้างขึ้นใหม่ได้จ้า ตุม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  ผมขยับอันนี้ลงมาอีกหน่อยดีกว่า เนาะ ขยับมาตรงนี้เลย นี่ ขยับมาไกลๆเลย เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ บอกเลยคุณภาพ ยกด้วยความรวดเร็ว นี่ เป็นไงล่ะ เออ ไมเคิลแจ็คสันวิ่งมาก็โดน ดึง เป็นไง เจ้าตัวนี้โดนเด้งดึงเราเข้าไป เดี๋ยวต้องเจอ เชอรี่บอมบอม ตุ่ม มา ดึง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 เอ๊ะ ทำไมเชอรี่บอมบอม มา สู้ได้สู้ได้ ผลิตก่อน ผลิตพีชูเตอร์เพิ่ม ผลิตพีชูเตอร์เพิ่ม ขออัญเชิญ นี่ มาเลยจ้า Come on man เอ๊ะ ทำไมมัน cooldown เร็วจังวะ ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แปลกใจแล้ววะ มัน cooldown เร็วมากเลยนะเมื่อกี้ เร็วแบบแปลกนะ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น เออเนี่ย อ๋อ เปอร์เซ็นต์เหรอ เปอร์เซ็นต์ที่ทำให้อันนี้ cooldown เร็วเหรอ หรืออะไร ทำไมอยู่ดีๆพืชมัน cooldown เร็ววะ ผมก็แปลกใจ เนี่ย บั๊กเหรอ แต่ก็ดีแล้วแหละ เป็นผลดีกับเรา ก็ไม่ได้แย่อะไร มาเลย เป็นไงล่ะ เจอรีวิวเจ้าหล่มผักเรา เมื่อพืชออกเกาะสะท้อน <laughs> มาจ้าซอมบี้ ตุ่ม ตุบตับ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  ถ้าเราเอาเด้งดึงมาหลายอัน เอ้ย ไม่ แค่นี้ก็ชนะแล้วแหละ ดูดิ ไมเคิลแจ็คสันยังไม่ได้เรียกลูกน้องเลย ตุยแล้ว เนี่ย เห็นไหม ดีงาม ดีงามสุดๆ อุ๊ย แล้วผมเอาน้ำแข็งมาทำไมเนี่ย เออ ใช่ มันบั๊ก ตุบตับ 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 จงออกมา นี่ถ้าเราใช้ทอสนะ บอกเลยว่าโหดกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โหดแล้วแหละ ดูพืชเราดิ ยังตึงอ่ะ ตุบตับ โอ้โห ซอมบี้บอก กูจะชนะมึงยังไงครับพี่ เนี่ย ไมเคิลแจ็คสันโดนเด้งออก เด้งออก ฮ่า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  ไมเคิลแจ็คสันเหรอ แล้วไง ผมย้ายทุกตัวเอาไว้ตรงหน้าแบบนี้ได้ไหม นี่ แบบนี้เลย เอาแบบตึงๆไปเลย ย้ายไว้ตรงหน้าแบบนี้ แบบนี้ มาดิ Come on man เด้งดึง ตึงตึงย่อนย่อน ตึงตึงย่อน เอ้ย เดี๋ยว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 ข้างหลัง ข้างหลัง ไม่เป็นไร ข้างหลังใช้ค้อนตีเอาก็ได้ เออ ข้างหลัง เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ เออ ต้องงี้ดิ ดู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  เอ้ย อันนี้ตีไป เด้งดึง ดึงดึง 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 มาดิ เวฟสุดท้ายแล้วนี่ อย่าไปกลัว เรียบร้อยครับ ชนะเสร็จสิ้น ไว้เจอกันใน Zombie War ครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ สวัสดีจ้า